นะคะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือวันนี้เรามีพี่น้องนะคะจากพื้นที่จากเทพาจากจะนะจากใกล้ๆเนี่ยก็มาร่วมด้วยนะคะแล้วก็นักศึกษาหลายคนที่พ่อแม่นะคะญาติพี่น้องที่อาจจะอยู่ในพื้นที่ด้วยดังนั้นข้อมูลที่ฟังจากวิทยากรวันนี้เนี่ยก็เป็นการตั้งคำถามเพื่อสะท้อนถึงความห่วงใยนะความกังวลที่เราอยากจะ ทำอะไรกันได้บ้างไหมอีกหรือไม่หลังจากนี้นะคะและการตัดสินใจหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องกลับมาฟัง ตัวจริงเสียงจริงจากพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้คนในชุมชนในพื้นที่เขาอยู่กันเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มีความคิดยังไงบ้างนะคะจริงไหมที่ว่ามีเรื่องของประเด็นกลุ่มก้อนต่างๆความคิดเห็น รู้สึกว่ามีการแบ่งเป็นกลุ่มเป็นพวกกันขึ้นมาแล้วก็ความขัดแย้งมันมันเกิดขึ้นจากประเด็นที่มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะจะจะเอาหรือเปล่าหรือไม่เอาหรือจะอย่างไร นะคะก็วันนี้มีอาจารย์ดิเรก เหมนครนะคะตัวแทนจากพื้นที่เทพาสงขลาก็มาร่วมพูดคุยกับเราในเวทีด้วยค่ะ ก็ยกเวทีต่อให้อาจารย์เลยในช่วงนี้นะคะอาจารย์ดิเรก เหมนครจากเทพาค่ะเชิญค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอสวัสดี อาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็วิทยากรที่อยู่บนเวทีนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ ที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็น้องๆนักศึกษา แล้วก็สื่อมวลชน ทุกคนนะครับ เอ่อผม ชื่อดิเรก เหมนครนะครับ เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับ ชื่อเดิมๆก็คือมหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับ เอ่อแล้วก็เป็น คนที่อยู่ในพื้นที่ ห้า กิโลนะครับ ที่เขากำลังศึกษา ผลกระทบ อย่างรุนแรงจากโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา ผมก็เป็นคนที่อยู่ในรัศมี ห้า กิโลนะครับ ดีใจด้วยนะครับ <laughs> คือ ดีใจคนเทพานะครับ พี่น้องเทพาที่ได้มาวันนี้ เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกครับ เพราะเขารู้หมดแล้วเรื่องความเดือดร้อนของเขา แต่เขามาเนี่ยเพื่อมาให้กำลังใจคนปัตตานีนะครับ ที่ ที่อาจจะไม่รู้ ที่อาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยก็ชะตากรรมเดียวกัน กับคนเทพา กับคนจะนะ กับคนสงขลา นะครับ ไม่ใช่วันข้างหน้าครับ วันนี้ด้วย ผมก็จะมาเล่าใน ในเรื่อง หนึ่งปีแห่งความสูญเสีย นะครับ หนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ว่าคนเทพา คนสงขลา และคนปัตตานี รวมทั้งคนในประเทศสูญเสียอะไรไปบ้างนะครับ ก็อยากให้พวกสักเล็กน้อยนะครับ ให้ ให้ ให้ผมเขียนเท่าไหร่ตามเวลา
สิบห้านาทีค่ะอาจารย์
ครับ ผมก็จะพยายามรักษาเวลาให้มากที่สุดนะครับ
อาจจะเดินช้าได้นะคะ
หนึ่งปีแห่งความสูญเสียนะครับ ผมจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเราจะนั่งนับกันนะครับว่าเราสูญเสียอะไรบ้าง อีกไม่กี่วันครับ ครบรอบหนึ่งปี ของการที่เราเริ่มรู้ว่ามีคอเข้ามาในเทพานะครับ คนเทพารู้จักดีครับ คอตัวนี้นะครับ <laughs> หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หลังจากการปฏิวัติรัฐประหาร เราได้คอมาครับ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ผมก็อยากบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นมุสลิม แล้วก็พี่น้องส่วนใหญ่ในพื้นที่เป็นมุสลิมนะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ย เป็นระบอบชีวิตสอนทุกเรื่องครับ ไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการเมือง โดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อม ศาสนาของเราก็สอนนะครับ นักการศาสนาของเราได้บอกว่ากฎหมายของอิสลามเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาปกป้องห้าอย่างด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งคือต้องการรักษาศาสนา ประการที่สองคือต้องการรักษาชีวิต ประการที่สามคือต้องการรักษาสติปัญญา ประการที่สี่ศาสนาอิสลามเนี่ยต้องการรักษาเผ่าพันธุ์เชื้อชาติวงศ์ตระกูล และประการสุดท้ายศาสนาอิสลามเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อรักษาทรัพย์สินนะครับ มาดูในเรื่องปฏิญญาสิทธิมนุษยชนของอิสลามนะครับ ซึ่งได้ประกาศไว้ในเวทีของ โอ ไอ ซี องค์กรระหว่างประเทศนะครับ บอกว่ามนุษย์ทุกคนนะครับมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากมลภาวะและสิ่งรบกวนนะครับ นี่คือคำสอนของเราและประกาศให้โลกนี่รู้ ให้คนมุสลิมนี่รู้นะครับ และสังคมและรัฐจำเป็นที่จะต้องรักษาสิ่งเหล่านี้ให้กับมนุษย์นะครับ มนุษย์นี้ไม่ใช่เฉพาะคนมุสลิมนะครับ มนุษย์นี่ก็คือพวกเราทั้งหมดนี่แหละครับ ที่นั่งกันที่นี่นะครับ และ ศาสดาของเรานะครับ ท่านนบีมูฮัมมัดนะครับได้บอกว่า หลักศรัทธาเนี่ยมันสำคัญมากในอิสลามนะครับ เป็นสุดยอดของอิสลามแล้วนะครับ หลักศรัทธาเนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบกว่าหรือหกสิบกว่าแขนงนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือการที่เอาของที่มัน ที่จะสร้างอันตรายสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนบนถนนเนี่ยนะครับ เอาออกไปเนี่ย ไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักศรัทธานะครับ การที่เราหยิบสิ่งที่จะมันสร้างความเดือดร้อนออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละที่คนเทพาได้ได้มาที่นี่วันนี้นะครับ เราได้มาที่นี่วันนี้ก็เพราะว่าเราเห็นว่ามีสิ่งที่จะมันจะสร้างความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องของเรานะครับ เราต้องมาช่วยกันหยิบออกไปนะครับ ท่านนบีของเราศาสนทูตของเราได้สอนว่า ห้ามถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงในแหล่งน้ำ นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ โรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย ถามว่าอุจจาระและปัสสาวะเนี่ยยังเอาไปใส่ปุ๋ยต้นไม้ได้นะครับ ให้ต้นไม้ได้เจริญงอกงาม แต่ขี้เถ้า เอาไปใส่อะไรได้บ้าง ผมไม่รู้นะ ต้องถามคุณหมอนะครับ <laughs> ว่าขี้เถ้านี่ <laughs> ลงไปในทะเลแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับ สารประหลอด สารแคดเมียม สารตะกั่ว สารหนูนะครับ มันจะทำให้เจริญเติบโตดีไหมนะครับ นี่คือคำสอนเราว่าอย่าเอาของเสียลงไปในแหล่งน้ำ ลงไปในถนน ลงไปใต้ร่มไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรา ปล่อยให้มนุษย์เนี่ยทำตามอารมณ์นะครับ แน่นอนเลยครับ ทั้งชั้นฟ้าและก็แผ่นดินเนี่ยพังทลาย ถ้าเราปล่อยให้คนเนี่ยทำตามอารมณ์นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเรามีกติกาครับ เวลาอะไรก็ตามนะครับ เราจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น แล้วก็จะต้องไม่ตอบโต้ด้วยด้วยการใช้วิธีความเดือดร้อนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุสลิมที่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าที่จะฆ่าแม้กระทั่งนก นะครับ เพื่อให้มันเปล่าประโยชน์ โดยไม่เอามากินนะครับ เพราะว่าในวันเกียรมาเนี่ยในวันฟื้นคืนชีพเนี่ยนกตัวนั้นก็จะมาฟ้องร้องเขา นี่คือคำสอนของเราครับ มาดูรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นะครับ สอนว่ายังไงครับ สอนว่าอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของประชาชนนะครับ อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเนี่ยเป็นของประชาชนนะครับ ในมาตรา หกสิบหก รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นะครับ ซึ่งได้ยกเลิกไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มาตราเหล่านี้ยังใช้อยู่นะครับ นั่นก็คือว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ มีสิทธิ์ที่จะรักษา นะครับ ที่จะร่วมมือ นะครับ ในมาตรา หกสิบเจ็ด นะ เรามีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมกับรัฐ และกับชุมชน ในการอนุรักษ์บำรุงรักษา และการได้ประโยชน์จากทรัพยากรครับ รัฐธรรมนูญเขียนเลยครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะร่วมมือกับรัฐ และหน่วยงานของรัฐในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ คนเทพาเคยเจอหนักเรื่องนี้ครับ เจอหนักมาก เขาบอกว่านี่คือ หน่วยงานของรัฐนะครับ ถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐมาทำเนี่ย ห้าม ห้ามค้านครับ หน่วยงานของรัฐเนี่ยห้ามค้าน ค้านไม่ได้ เพราะนี่เป็นของรัฐ ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ บางครั้งนี่ ยังแม้กระทั่งมีข่าว ที่ร้ายกว่านั้นว่าเป็นหน่วยงานของทหาร ของคสช ผม ผมเลยไปถามเลยครับ ผมชวนคนเทพาไปถามที่ ที่สบต ชวนไปถามที่ค่ายเสนาณรงค์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการของทหารหรือไม่นะครับ ผมเคยไปถาม ตอนนี้ คำตอบกำลังจะมา ยังไม่ได้
ยังยังไม่ได้คำตอบนะคะอาจารย์
ยังไม่ได้คำตอบนะครับ ของค่ายทหารเนี่ยผมยังไม่ได้นะครับ กำลังจะมานะครับ กำลังจะตอบ แต่ชี้ให้เห็นว่าเรามีสิทธิ์นะครับ เราที่นั่งกันอยู่ในนี้ เรามีสิทธิ์ที่จะคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ประเด็นก็คือว่า ใคร เจ้าของโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินครับ เขาพยายามจะบอกว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาเนี่ยเป็นของคนเทพา ดีใจมากครับ ผมภูมิใจเลยครับ แต่ คำว่าเป็นเจ้าของนี่คือว่าต้องเป็นผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับ ใช่ไหม เพราะนั้นคนเทพาจะได้กี่หุ้น กำไรแบ่งกันไหมครับ หรือ หรือว่าเราได้ส่วนไหนของกำไร ถ้ามันเป็นเราเป็นเจ้าของเราก็ต้องมี ต้องมีสิทธิ์ในการไปถือหุ้น นะครับ แต่โครงการนี้เป็นของกฟผ.นะครับ กฟผ.คือใคร คือหน่วยงานรัฐนะครับ หน่วยงานรัฐ เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญบอกแล้วนะครับ ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ เข้าไปตรวจสอบ เข้าไปดูแลการดำเนินงานของกฟผ.นะครับ อันนี้นะครับ ผมได้ส่งจดหมายไปถึงนายกรัฐมนตรี เครือข่ายนะครับ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ ทั้งหมดแล้วครับที่นั่งที่นี่ เหมาดีกว่า คนเทพาทั้งนั้น
ตอนนี้มีประมาณสักกี่คนได้คะอาจารย์เครือข่ายที่เรารวมตัวทำกิจกรรมกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ เอ่อ ถามว่า
ที่ที่เรารวมตัวกันในนามคนคนเทพาที่
อ๋อครับผม
แสดงความรู้สึกกังวลห่วงใยแบบนี้ค่ะต่อประเด็นนี้ค่ะ
เอ่อ คน คน คนส่วนใหญ่ก็ ก็จะถามนะครับ แต่ผมไม่ตอบก่อนนะ ผมจะบอกว่า เอ่อ เครือข่ายของคนสงขลาปัตตานีเนี่ย ได้เดินทางไปที่ทำเนียบนายกรัฐมนตรี ขอให้นายกเนี่ยช่วยยกเลิกเถอะ นะครับ ช่วยยกเลิกโครงการนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยจะคืนความสุขให้กับเรา เราดีใจมากครับ <laughs> นะครับ ความสุข ท่านช่วยคืนให้เราหน่อยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปหาท่านนะครับ ทีนี้ก็มีหนังสือตอบมานะครับ ตอบว่าตอบมาว่า กฟผ.นะครับ ก็ต้องตอบมานะครับ ตอบมาก่อน เพราะว่าหน่วยงานของท่านนายกในสั่งไป ท่านก็ตอบมาว่า สาเหตุ ที่ต้องสร้างที่เทพานะครับ สาเหตุหลักๆ เวลาจะสร้างโรงไฟฟ้านะครับ หนึ่งต้องไม่อยู่ไกลจากคนใช้ไฟ คนใช้ไฟต้องอยู่ต้องอยู่ใกล้คนใช้ไฟ จำไม่ดีนะครับ ประเด็นที่สองคือต้องติดทะเล เพราะว่าต้องใช้น้ำนะครับ อันนี้อาจารย์สมพรได้เล่าให้ฟังแล้ว ประเด็นที่สามก็คือว่ากระทบกับชุมชนเนี่ย น้อยมาก นะครับ คือไม่กระทบกับชุมชน นี่นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ แล้วข้อที่สี่คนส่วนใหญ่ให้การยอมรับนะครับ ทีนี้ก็ไม่ว่ากันแหละครับ เพราะฉะนั้นท่านก็เลย มา มาสร้างที่โรงไฟฟ้าที่เทพานะครับ แต่ให้พวกเราตั้งคำถามให้ดีนะครับ ใครล่ะครับ คนใช้ไฟ สงขลามีโรงไฟฟ้าจะนะแล้ว หนึ่งพันหกร้อย กว่าเมกะวัตต์ นะครับ ถามว่าไฟมันขาดขนาดนั้นเลยเหรอที่สงขลา สงขลามีคนใช้ไฟแค่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ หรือเอาพูดง่ายๆตัวเลขกลมๆ ห้าร้อย แล้วบอกว่าใกล้คนใช้ไฟ คนใช้ไฟมันอยู่ตรงไหน ช่วยหาหน่อย ทั้งจังหวัดสงขลาใช้ ห้าร้อย ห้าร้อย นะครับ แล้วที่เทพา สองพันสองร้อย อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอกหน่อยนะ <laughs> แล้วคนใกล้ใช้ไฟสงสัยมอแน่เลย มอต้องใช้ไฟเยอะ <laughs> นะครับ มอใช้ไฟสักเท่าไหร่ได้ปัตตานี สักร้อยนะ <laughs> สักร้อยได้นะ เออจะนะก็ไม่ได้ใช้เลย เพราะใช้ของแก๊ส ทีนี้ถามว่าของเทพา สองพันสองร้อย เนี่ยมันไปไหน อ๋อ โอเค ฝากคำถามไว้ เดี๋ยวมีคำตอบ อ่า พี่ป๋องว่าเดี๋ยวมีคำตอบนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ชุมชน ชุมชนที่นั่น อ่า กระทบน้อย แต่ที่มาเนี่ยส่วนเดียวเล็กๆที่มา อันนี้คือคนที่มีตังค์นะครับมา <laughs> ที่มายกมือหน่อยครับ พี่น้องเทพายกมือหน่อยครับ อ่า
โอ
ขอบคุณมากครับพี่น้องเทพานะครับ
้ขอบคุณค่ะ
ตบมือให้พี่น้องเทพาหน่อยครับ อันนี้คือ คือเรามีรถกระบะน้อยมาก วันนี้หารถกระบะไม่เจอ <laughs> นะครับ เออ เราก็ได้มาแค่นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนปัตตานีนะครับ เขาบอกว่าคนเทพาเนี่ยส่วนใหญ่ยอมรับ อ่า อันนี้เราขอปฏิเสธเลยนะครับ เราขอปฏิเสธ อ่า ทีนี้เวลาจะสร้างนะครับ เวลาจะสร้าง ตอนนี้ อ่า ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ ผมอยากให้พี่น้องปัตตานี และพี่น้องท่านอื่นๆ อาจจะยังไม่ทราบว่าโครงการนี้ไปถึงไหนแล้ว ที่เทพาเขาบอกว่าอนุมัติแล้วครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับ ที่เทพาอนุมัติแล้วครับ นายกเซ็นแล้ว พรุ่งนี้จะตอกเสาเข็ม ผมว่าเอาเลยครับ เอาเลยครับ ขนมาเลยเสาเข็มวันพรุ่งนี้ ผมจะไปยกเสาเข็มทิ้งทะเล <laughs> นะครับ ที่เทพาก็บอกว่านายกเนี่ยอนุมัติแล้วนะครับ แต่ผมอยากชี้แจงให้ฟังนะครับ ตอนนี้คอหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกาไม่กี่วันที่ผมบอกว่าครบรอบหนึ่งปีนะครับ คอนี่นะครับ คอตัวที่หนึ่งนะครับ คอตัวที่สองผ่านไปแล้วครับ คอหนึ่งขอบเขต คอสองประเมิน คอสามนะครับ ทบทวน สามขั้นตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังส่งไปที่สผนะครับ อยู่ตรงนี้ ผมก็ส่งหนังสือไปทวงถามครับว่าเมื่อไหร่ที่คอสามตัวเนี่ย มันเข้าไปในคอ พูดผิด มันเข้าไปในไปในห้องสผเมื่อไหร่สผช่วยช่วยบอกผมหน่อยสินะครับ ผมแล้วก็ขอเอกสารด้วย ผมขอดูหน่อยนะครับ ว่าไอ้คอสามตัวเนี่ยที่มันเข้าไปเนี่ยหน้าตามเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็กำลังรออยู่นะครับสผตอบผมว่าเมื่อเดือนที่แล้วว่ายังไม่เข้า แต่มีคนพลายกระซิบบอกมาว่าเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นคนเทพาพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะ โอเคนะครับ คนเทพาพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะไปสุดอยู่ที่ตรงนี้นะครับครม.จะอนุมัติ ตอนนี้เทพากับกระบี่กำลังแข่งกันนะครับ เรามีคู่แข่งครับ
ค่ะว่าใครจะ
ใครจะถึงเส้นชัยก่อน
จะเข้าวินวิ่งวินก่อนนะ ค่ะ
<laughs> นะครับอย่าอย่าไปเครียดกับมันเนาะอย่าไปเครียดกับถ่านหินนะครับนะอ่าทีนี้ผมเล่านิดเดียวนะครับ ถ้าหมดก็บอกผมนะครับ ทีนี้ผมจะให้พวกเรารู้จักคอครับ เอาคอที่หนึ่งก่อนอันนี้หน้าตาคอที่หนึ่งครับ คอที่หนึ่งนะ วันที่สองนะพฤศจิกาลืมไปนะครับ คอที่หนึ่งอันนี้หน้าตาคอหนึ่งครับหน้าตาคอหนึ่งอันนี้เขาเขาชวนคนมาบอกว่าขอบเขตที่จะศึกษา ขอบเขตที่จะศึกษา เวลาเราทำงานวิจัยพวกอาจารย์ทราบดีใช่ไหมครับ เราต้องตั้งขอบเขตก่อนใช่ไหมเขาเรียกว่าขอบเขตในการศึกษาพื้นที่เวลาสถานที่ตั้งประชากรกลุ่มตัวอย่าง อันนี้เขาความหมายคำว่าขอบเขต แต่นี่ขอบเขตเราครับ เราได้ขอบเขตมาอย่างนี้ครับต้นมะพร้าวล้มไปหนึ่งต้นเสียดายมาก แล้วก็ได้รถถังทั้งสามจังหวัดมาที่นี่หมดแล้วครับ นี่คือคอหนึ่งอ่ะทหารไอ้ไอ้นี้ไอ้นี้ตำรวจครับ ทุกสทุกสอนอ <laughs> ทุกสอนอเลยครับ นับไปเลยครับสามสิบสอนอมาอยู่นี่หมดนะครับนี่นะครับ ทุกสอนอเลยครับคอหนึ่งครับ หน้าตาคอหนึ่งรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่งคุณไปเห็นอ้ากูจะพูดอะไรนี่ตำรวจทั้งเพ <laughs> ทหารทั้งเพพูดออกไหมอ่ะ พูดไม่ออกหรอกคนบ้านบ้านหน้าตาบ้านบ้านพูดไม่ออกหรอกครับ อ่านี่เอาเจอของดีด้วยเออพูดมากก็เข้าไปในนี้ <laughs> อ่าสแกนก่อนครับอ่าสแกน
รู้สึกจะกดดันมากเลยนะคะผู้เข้าร่วมเวที
เออคนเทพามีคนเทพามีมีอะไรไหมมีคนเทพามีอะไรไหมครับ ต้องพกมีดพกปืนไปไหม <laughs> เข้าอ่าหน้าตานะครับเก็บกู้ระเบิดมาหมด อ่า ดาราดังนะครับอ่าก็นี่คือเวทีคอหนึ่งเอาเล่าให้ฟังครับนี่คือคอหนึ่ง อ่าคอหนึ่งนะครับหน้าตาคอหนึ่ง อ่าคอหนึ่งนะครับ นะ ก็เหลือแต่ถ้าดูในภาพนะผมก็ช่างเลือกเขาบอกว่าช่างเลือกเนี่ยเออก็มีคนนั่งอยู่เป็นเวทีแล้วครับ อ่าสี่ห้าหกคน นั่งฟัง นะครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับแต่ที่สำคัญมันมีการชูป้าย อ่าเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีแล้วนะห้านาทีแล้วนะ
ค่ะต้องรีบ
ห้านาที
รีบพูดใช่ไหมคะต้องรีบสรุป
อ่า ทีนี้พอมันขึ้นป้ายสี่นาทีเนี่ยผมสั่นแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วฉี่แตกเยี่ยวแตกแล้วผมด่าเลยดีกว่าเออ <laughs> ไม่ไหวแล้วมันขึ้นป้ายกูรำคาญนักเลยไหมเออรำคาญกูด่าเลยทีนี้ จบเลย ดีนะที่ขอโทษกฟผด้วยนะนะครับผมก็ขอโทษไปผมหยาบคายไปนิดนึงแต่ผมสับสนกับเรื่องเวลานะครับ <laughs> สับสนมาก นะเหลือเวลาหนึ่งนาทีใครจะพูดอะไรออกครับพูดไม่ออกหรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนี้เดี๋ยวก็ให้นักวิชาการเขาพูดไปแล้วกันนะครับว่าการมีส่วนร่วมเนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับ อาจารย์สมพรก็ไปพูดด้วยนะครับเหลือสามนาทีครับตอนนั้นนะครับอ่ะ คอหนึ่งนี่ก็คอหนึ่งเหมือนกันครับ อ่าคอหนึ่ง อ่าในคอหนึ่งครับ อ่า เอาใบสีเขียวๆไปแลก ที่เก้าอี้มันหายไปนะครับมันอยู่ตรงนี้ <laughs> คอหนึ่ง นี่คอตัวจริงอยู่นี่นี่นะครับคออันนี้ที่จอดรถในอบตนะครับ อ่า เอาอย่างนี้ไม่ทันครับไอ้ที่ไปรับที่เขาแจกไม่ทันเอาตรงนี้กันดีกว่าง่ายเลย <laughs> นะครับเอากันอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย รถกฟผก็มาด้วยนะครับ แบกไม่ไหวก็ทูลแล้วครับ <laughs> ทูลกันดีกว่า
อันนี้คือแจกผู้ที่มาเข้าร่วมเวที
อยู่ในเวทีเลยครับ
เออค่ะ
ไอ้คอหนึ่งก็คอหนึ่งไปไอ้คอหนึ่งก็ฝั่งนี้ก็คอหนึ่งไปด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ผมผมต้องขอขอละลาบอะไรนะเขาเรียกว่าขอพาดพิงคนข้างๆ <laughs> อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ เอ เอส ที วี นะครับเขาไปเก็บภาพบันทึกไว้เดี๋ยวถ้าเอาภาพผมมันจะไม่เขาเรียกว่าลำเอียงผมต้องเอาภาพของสื่อมวลชนมาลงนะครับว่าเป็นของจริง
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆก็เอาด้วยนะครับ เออเด็กๆก็น่ารักนะครับ
ค่ะแต่กว่าจะได้ข้าวสารมานี่ต้องแลกด้วยอะไรไหมอาจารย์
เออต้อง
ต้องเอาอะไรไปแลกไหมคะ
ก็ก็มีก็มีจะก็มีการมีการแรกคือมีใบสีฟ้าเมื่อตะกี้นะครับ
อ่าต้องประเมินให้หน่อยใช่ไหมคะ
ต้องมีต้องมีประเมินให้หน่อย ต้องตอบแบบสอบถามให้หน่อย
อ่าต้องตอบดีๆด้วยไหมคะ
นี่ เอ่อต้องตอบดีๆนะครับ
<laughs>
อันนี้ไม่ไหวแล้วครับ แบกทั้งลูกทั้งข้าวสาร <laughs> อ่าเอาครับ อ่านี่ก็ขนกันแล้วครับ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้ประเด็นอยากจะทราบสักนิดนึงอาจารย์ว่าในพื้นที่ตอนนี้ชาวบ้านเขา อยู่กันเป็นอย่างไรบ้างเรารู้สึกกังวลแล้วก็ประเด็นที่แบบว่าเราเดินหน้าจะจะสู้ต่อเลยหรือว่าเราต้องมีการ คุยกันยังไงบ้างไหมในในการเคลื่อนไหว
คือ คือคือเราไม่สู้ครับ คือชาวบ้านเนี่ยจะไม่สู้ เอ่อเราต้องการแค่ว่า เราอยากจะมีส่วนร่วม กับการดำเนินโครงการนี้ คือเราต้องการมีส่วนร่วม เราจะไม่สู้ เราจะไม่ประท้วง เราจะไม่ดุด่า เราจะไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น แต่เราขอมีส่วนร่วม นะครับ ขอมีส่วนร่วมในการ
อย่างไรบ้างอาจารย์อย่างไรบ้างคะมีส่วนร่วม
วิธีการ มีส่วนร่วมอย่างเช่น เปิดเผยข้อมูล
อืมต้องเปิดเผยข้อมูล
แล้วก็จัดเวที เวลาจัดเวทีก็ช่วยประกาศให้ทั่วว่าวันนี้จะจัดเวทีให้ความรู้
ค่ะ
เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ หรือว่าเวลาเราไปชวนกฟผ.มา
ค่ะ
อย่างนี้กฟผ.ก็มาด้วย อย่างนี้ครับ เหมือนกับเวทีครั้งนี้ก็เห็นอาจารย์เขาก็ชวนนะครับ
ค่ะแต่ว่า
ก็ชวนมาด้วย
ทางตัวแทนเขาติดภารกิจนะคะจะไม่ได้มา
ครับ อย่างเงี้ยผม
<laughs>
เราก็อยากให้มาด้วย
อ่าจะได้ฟังข้อมูล
อยากให้มา นะครับ
นะคะจากรอบด้าน
คือเวลามีเวทีวิชาการเนี่ยเราก็อยากมาเราก็พูดส่วนที่เรารับรู้
อืม
กฟผ.ก็พูดในส่วนที่กฟผ.รับรู้ อย่างนี้มันจะดีนะครับอันนี้คือการมีส่วนร่วมใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วจริงไหมอาจารย์ที่ว่ามันมีประเด็นความขัดแย้งมีกลุ่มอะไรที่ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีการเผชิญหน้าอะไรกันยังไงด้วยไหมคะในพื้นที่
เอ่อ เอ่อถามว่ามัน มันมีมันมีในพื้นที่มันเป็นอย่างไร
ค่ะ
เอ่อในพื้นที่เนี่ยประเด็นคือพื้นที่ต้องการ ต้องการข้อมูล
ต้องการข้อมูลต้องการความรู้
ต้องการความรู้อย่างมาก นะครับ เพราะคิดว่าเรื่องถ่านหินเนี่ย เป็นเรื่องที่คน คนเราเนี่ยยังไม่รู้จัก แต่ว่าคนแม่เมาะเนี่ยคงรู้จักดีแล้ว แต่ว่าคนภาคใต้คนสงขลา เนี่ยหรือว่าคนคนเทพาเนี่ยยังไม่รู้จักว่า ถ่านหินและโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็น่าจะมีเวทีที่เปิดให้ความรู้ให้คุยกัน นะครับให้เสวนากัน
มากกว่านี้ มากกว่านี้นะแสดงว่าชาวบ้านยังต้องการ
นะครับ มากกว่านี้ เอ่อมากกว่านี้
ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากจากทุกฝ่ายนะคะโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของถ่านหินแล้วก็ผลกระทบที่
มากเป็นร้อยเท่าเลยครับ เอ่อ
ที่อย่างวิทยากรของเราได้เล่ามาให้เห็นกระบวนการทั้งหมดแล้ว
ครับ
ช่วงท้ายอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงไหมคะ
เอ่อ ผมอ่าผมนิดเดียวผมตัดไปที่คอคอสองไม่เจอแล้วนะผมตัดไปที่คอสามเลยนะครับ
ค่ะ
คอสองเนี่ย คือคำถามง่ายๆครับ เรากำลังตามหาอยู่ ทำที่ไหนทำเมื่อไหร่เวลาใด และสรุปตอนนี้เรายังหาไม่เจอครับคสอง คสองนี่คือประเมินนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายในรายงานเราอ่านแล้วครับ ผลกระทบน้อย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 หมดเลยครับ ไม่มีสักตัวนะครับ ที่อาจจะเจอว่ามากนะครับ ทีนี้คสามครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ คสาม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ คสาม นะครับ คำสั่งจากผู้ว่า นะครับ คำสั่งห้ามบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเข้าไปชุมนุมนะครับ คือผู้ว่าเขาบอกว่าเนี่ย จากข้อมูลข่าวสารสามารถสรุปว่ากลุ่มบุคคลที่มีความเห็นต่างในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า อาจส่งผลกระทบ ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน รวมถึงก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อย อาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตร่างกายของประชาชน หรือความเสียหายแก่ทรัพย์สินของประชาชน สี่บรรทัดนี้แหละครับสำคัญมากครับ คนเห็นต่าง สรุปข่าวมาจากไหนผมไม่ทราบ ผมไปถามแล้วที่สบต ว่าผู้ว่าเนี่ยสรุปมาจากไหนว่า คนเห็นต่างเนี่ยอาจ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 เนี่ย แต่บ้านเราคืออรอนะ <laughs> ไอ้พวกอรอเนี่ย อาจจะไป สร้างผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดิน รวมถึงก่อให้เกิดความไม่สงบ ใหญ่มากครับ คำนี้
ค่ะ
ไปแปะเนี่ยใหญ่มากอ่ะผมนิดนึงอ่ะพอนี้พอประกาศประกาศก็ติดไปเลยครับ ใหญ่ๆขยายใหญ่ๆที่สี่เลนนะครับ อ่าทีนี้ก็มันอาจจะไง ก็ต้องเอารั้วลวดหนามคอหนึ่งไม่มีนะ คอหนึ่งนี่คอสามเอารั้วมากั้นซะอาจจะเออนี่พวกอาจจะเออหน้าตาอยู่นอกอันนี้อ่านะครับพวกอาจจะนี่พวกอาจจะเออ <laughs> เออนะครับเออก็เดินอย่างนี้นะครับอันนี้บรรยากาศอ้าวนี่ แต่ในกรณีที่ผมให้เห็นหลักฐานชัดเจนเลยคนคอคนที่อาจจะเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ถ้าใส่เสื้อไม่เอา ถ่านหินเนี่ยเข้าไปได้เลยครับ ทดสอบแล้วครับเอาคนสงขลาใส่เสื้อเข้าไปไม่เอาถ่านหินโดนกระเด็นออกมาครับเออแต่ว่า
ค่ะ
เทพาเมืองเก่าคนเอาถ่านอันนี้เสื้อของ เสื้อของ จุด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 นะเดี๋ยวผมก็กลัวเขาจะฟ้องเอาอย่าฟ้องเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่านี่นะครับ ให้เห็นว่า มันลักลั่นกันอยู่ นะครับเนี่ย อาคออ่าเริ่มคอนะครับอ่านี่เห็นชัดนะอ่านะ นะครับนี่คอ นะครับ อ่าโอเค เดินพาเหรดแล้วครับ คอ อ่านะครับ เสื้อนี้เป็นเสื้อที่ได้รับการแจกมานะครับหน่วยงานไหนแจกผมไม่ทราบ เอ่อแต่เพียงการแจกมาแจกก่อนวันรายอนะครับให้ไปใส่ละหมาด ที่นี่นะครับ อ่านี่ครับ ถามว่าคอสามจำเป็นต้องละหมาดด้วยหรือ มันเกี่ยวอะไรครับกับการประเมินให้กับการทบทวน การทบทวนนี่ต้องทบทวนด้วยด้วยละหมาดฮายัตใช่ไหม นะครับ อ่านี่ครับ อ่า คือแจกข้าวสารไม่เอาแล้วไง เปลี่ยนรูปแบบ นะครับ อ่านี่คือคอสาม อ่านะครับ อ่าคอสามนะครับ อ่า รู้จักไหมคนพี่น้องเทพา เออนะครับ อ่าพอหลังจาก ละหมาดเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อ่ามันก็มันก็เรียบร้อยแล้วครับ
เก้าอี้เยอะเลย
อ่าทีนี้ก็มา
ค่ะ
มาที่เราแล้วครับ เราก็จัดด้วยวันนั้นนะครับ จัดคอสามโอเคครับผมทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะก็ ได้ฟังจากพื้นที่นะคะทั้งประเมินจากภาพแล้วก็ประเด็นที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าความรู้สึก ความต้องการข้อมูลนะคะความชัดเจนวันเวลาหรือประเด็นของการติดตามข้อมูลอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าไปอยู่ขั้นตอนไหนอย่างไรแล้วก็ดูประเมินแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะ สร้างขึ้นก่อสร้างขึ้นไหมอาจารย์ นะคะหรือว่ามันจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้อีกไหมในเรื่องของการ ท้วงติงทบทวนเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นไปจาก ผู้ที่มีความห่วงกังวลในประเด็นที่ทางอาจารย์ดิเรกก็ดีหรือผู้ร่วมเสวนาที่ได้สะท้อนมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ